สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ มาครับพี่น้อง
พี่น้องพี่น้อง
วันนี้กินข้าวด้วยกันครับพี่น้องนี่
กินข้าวด้วยกันนะครับเด้อ
เมนูเราเนื้อจระเข้ครับพี่น้องนี่
กับข้าวเยอะๆในจระเข้
แล้วก็
เออ ลาบหม
ลาบหมูเนาะ
ู
เออลาบหมูสุก
แล้วก็ส้มตำก็มี
อ่า แล้วก็ส้มตำนะพี่น้อง
เออแล้วก็นี้ผัดอะไรนี่ผัด
อันนี้ก็ยำ
เออยำยำปลาหมึกครับ
ยำปลาหมึก มาครับพี่น้องกินข้าวครับ
มามาเชิญที่ครับ
มา กินกับอาจารย์ต๊อดเหมือนเดิมนะพี่น้องมาเด้อแซ่บๆเอ้ยไปอาจารย์มา
ครับ ครับ เออโหบายเด้อจะโดย
เดี๋ยวอู้ลืมลืม
อะไรโอ้ย
<coughs> ลืมเป็กเรานี่
ระบบวะระบบ
เอาอ่าลืมบอกก่อน
โอ้บวกไป
ฮะ
โอ้แล้ว
โอ้พี่น้องวันนี้เนื้อจระเข้นะ
อืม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 
ฝีมืออาจารย์ต๊อดไม่ผิดหวังแน่นอน
อืม อืม
เมนูนี้
อืม
ท้าท้าให้ลองเลยพี่น้อง แล้วจะติดใจ อาจารย์เคยกินเนื้อจระเข้ไหม
เออนี่กำลังกำลังจะนี่
เออไม่เคยกินนะอาจารย์ก็จะลองกินเหมือนกันอ่ะกินเลยอาจารย์กินก่อนเลย
เออ แล้วลอง อืม
อืม
แกเรามาเล่นมาวะ
กินแล้วก็บอกพี่น้องด้วยว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม เยี่ยมเลย
เป็นยังไง
อร่อยมาก
ไม่เนื้อเนื้อเนื้อเป็นยังไงบ้างเนื้อ
อืมน้องน้องมือ
เนื้อเหมือนอะไรไหม
อืม
เนื้อมันเหมือนเหมือนเนื้ออะไรไหมหรือว่าไง
เนาะ
กินดู
อืม
มันจะหนึบหนึบ
อืม
นุ่มนุ่ม
อืม
อืม
โอ้โห
อืม
โคตรเลย
ฮะ
อืม
อืมพี่น้อง อร่อยจริง มาอืม
อืม
เนื้อมันเหนียวนะพี่น้อง
อืม
เหนียวหนึบนะอาจารย์เนาะ
อืมอืม
เนื้อมันเหนียวหนึบแล้วก็คือแบบ
อืม
มันนุ่มคืออร่อยพี่น้อง
อืม อืม
อืม
โอ้ย
อืม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม
อืม
อ่า
อร่อยมาก ใครเคยกินมากินเด้อพี่น้อง
อืม เดี๋ยว
อืม เรื่องจระเข้อะ โอ้ยยอดเลยสุดยอดเลย
มันเหมือนเรากินเอ็นเนาะ
อืมเออ
อืม
อืม
เหมือนเรากินเอ็นหมูเอ็นไก่อะไรมานั้นนะพี่น้องเนื้อมัน
อืม อืม
มา เนื้ออาจารย์กินเลย
อืมนั่นแหละ
กิน
ไม่ ไม่เห็นมามอมแอด
ไทยด้วยนะ
โทรไปหรือยังเมื่อกี้โทรไปหรือยัง
อืม อืม อร่อยกว่าเนื้อไก่เนาะ
อืม
อืม คือมันหนึบอ่ะ มันมีความหนึบ
อืม
มันเหมือนเรากินเอ็นอ่ะ อืม เนื้อเอ็นอ่ะ
อืม
เอาไปลองยำเนี่ย ยำปลาหมึก อืม แล้วคือแบบ เนื้อมันไม่มีกลิ่นนะอาจารย์เนาะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยอ่ะอืม
อืม ใช่
ไม่ มันไม่มีกลิ่นคาวเลยนะพี่น้อง คืออร่อยมาก ชอบเลย เต็มสิบให้อาจารย์ให้เท่าไหร่
นะ
ถ้าคะแนนเต็มสิบอาจารย์ให้เท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ให้ร้อยหนึ่งเลย
<laughs>
<laughs> อาจารย์บอกเต็มสิบให้ร้อยหนึ่งเลย
เออ
เนื้อมันเนาะ
เออ
โอ้ ยิ่งเราผัดเผ็ดเราแบบ เครื่องมันถึงด้วยนะอาจารย์เนาะ
เออ
รสชาติก็ได้เนาะ อืม
ก็ได้
ฝีมืออาจารย์ต๊อดนะพี่น้อง มา
เครื่องก็ครบแล้ว
อืม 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 อืม
อืม เราไปเราเริ่มมา
อืม
จะดูนำกันเด้อจะดู โอบาย
อืม อืม มาเลยพี่น้องกินข้าวกับอาจารย์ต๊อดเออ กินด้วยกันนะพี่น้อง อืม อืม คือ อยากให้พี่น้องลองจริงๆนะ ถ้าคนใด อ่า คนที่ไม่กินก็ไม่เป็นไรนะพี่น้อง
อืม
แต่คือคนที่กินอ่ะ อยากให้ลอง
อืม
สูตรนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
อร่อยมากเลย
อืม
โอเคครับพี่น้อง เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
อืม นะครับ